12 มีนาคม
ครับ
เวลา
กรีดเวลา
8:30 ต้นยางตายนึ่ง ที่ได้ผลแล้ว
มันกรีด น้ำยางไหลชึบเลย
เปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่ม
โอ้
มีหน้ายางตายนึ่งอยู่ กรีดรอบเลย
นี่ กรีดเวลา2 โมงเช้า 2 โมงกว่า
โมงกว่าแล้ว
2 โมงกว่าเลยเนี่ย
ตอนนั้นมันจะตัดโลกมาเลยเดียว โลกมาเลยปุ๊บเลย อันนั้นเป็นโลกนะ
อันนิวคิดเดี๋ยวมัน
ตึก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 เลย ดูล่ะ เพื่อนก็จอกเดียว มันสองนี่
<laughs>
มันสองเลยนี่ เพื่อนก็จองแต่มันสอง อันนี้เพื่อนขีด ดูไอ้ขี้โบนี่มัน
สภาพต้นสมบูรณ์ขึ้น เราไม่ได้เอาขวดมาโชว์ เสียดาย ดูต้นไปดูต้นนู้นหน่อยต้นที่เอานิ้วตะกิดเมื่อกี้ กลับมาดูต้นนิ้วตะกิด นี่สภาพต้นนิ้วตะกิด
โอ้
ต้นนิ้วตะกิด นี่น้ำยางนิ้วตะกิด
ผมไม่รู้ยังไม่ได้กรีดเลย
น้ำยางนิ้วตะกิด <laughs> น้ำยางนิ้วตะกิดพี่
แตกออกอย่างนี้แล้วได้ผลแน่นอน ได้ผล
นี่ยังไม่ใช่หน้าปิดกรีดนะ
น้ำยางมันเข้มนะเหลืองเลย
อืม
น้ำยางข้นเหลือง น้ำยางมันจะเหลืองเลยข้น น้ำยางเหลืองเยอะ ไปต้นนู้นกรีดออก กรีดดี
พี่เอ้ยแบบนี้
พอแล้วพอแล้ว
จบเพลงดูบรรยากาศ
เอา
แล้วก็อีกอย่างก็คือหมายว่า
ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าของสวนยางหน่อย
ไอ้โน่นอ่ะไอ้น้ำยางเนี่ย จัดเฉลี่ยแล้วจะออกเท่ากันหมดทุกต้นถ้าครึ่งจอกก็ครึ่งจอกทุกต้น
อืม
ตั้งแปลง
น้ำยางเสมอมัน
น้ำยางเสมอ
กล่าวขอบคุณ เจ้า
ขอบคุณเจ้าของแปลงยาง นิพนธ์เหลืองหุ่มพลตำบลเกาะขาว
คุณ อ่า
ไว้โอกาสหน้ามาอีก <laughs> มาอีกต้นยางต้องใหญ่กว่าเดิมน้ำยางมากกว่าเดิม